สวัสดีครับ วิธีเปลี่ยนบัญชีนะครับรับเงินรางวัลสลากดิจิทัลนะครับผมก็คือว่า ใครที่ถูกรางวัลสลากดิจิทัลนะครับสามารถขึ้นเงินรางวัลได้นะครับผ่านบัญชีธนาคารทุกธนาคารแล้วนะครับผมก็คือไม่มีบัญชีกรุงไทยนะครับก็สามารถขึ้นเงินสลากดิจิทัลได้นะครับผมก็คือจะเริ่มงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2565 นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนิดหน่อยนะครับผมก็คือว่า ผู้ที่ถูกรางวัลนะครับสลากดิจิทัลนะครับผมที่เลือกรับเงินรางวัลผ่านแอปเป๋าตังนะครับผมก็คือสามารถที่จะ โอนเงินรางวัลนะครับเข้าบัญชีใดๆก็ได้นะครับของธนาคาร ได้ทุกธนาคารแล้วนะครับก็คือโดยไม่ต้อง รับเงินรางวัลผ่านธนาคารกรุงไทยเท่านั้นนะครับผมตรงส่วนนี้ก็คือว่าจะเริ่มงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2565 เป็นต้นไปนะครับผม ส่วนกรณีพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ลืมการขึ้นเงินรางวัลนะครับผมในงวดนั้นๆนะครับผมก็คือหากพ้น 15 วันไปแล้วนะครับระบบก็จะโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีธนาคารของผู้ผูกรางวัลโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนบัญชีนะครับผูกบัญชีเป็นธนาคารอื่นกันนะครับผม วิธีการเปลี่ยนบัญชีนะครับแล้วก็ผูกบัญชีนะครับผมเลขบัญชีนะครับก็คือว่า เปิดแอปพลิเคชันเป๋าตังเข้ามานะครับผมแล้วก็ไปที่สลากดิจิตัลไปที่บริการครับ กดบริการด้านล่างนะครับแล้วก็ไปที่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเมนูตัวนี้ครับกดเข้ามาครับผมตัวนี้ก็จะ connect เข้าสู่ สลากกินแบ่งรัฐบาลของสลากดิจิทัลนะครับผมแล้วก็ไปดูตรง อื่นๆนะครับ คลิกที่อื่นๆนะครับแล้วก็ดู ตรงผูกบัญชีรับเงินรางวัลนะครับกดคลิกเข้ามานะครับผม ตรงส่วนนี้ครับก็จะเห็นนะครับ ช่องทางการเปลี่ยนเลขบัญชีนะครับหรือ ช่องทางรับเงินรางวัลนะครับก็จะมีขึ้นแอปธนาคารนะครับตรงนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นอนาคตของในการอัปเดตแอปพลิเคชันนะครับผมก็พี่ๆเพื่อนๆเข้ามาดูตรงส่วนนี้ได้นะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนตรงจุดนี้นะครับผมก็จะเริ่มตั้งแต่งวด 16 ธันวาคม 2565 เป็นต้นไปนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นระบุเลขนะครับบัญชีนะครับตามนี้เลยนะครับผมก็ ยังไงก็ขอบคุณครับพี่ๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ